สวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
สวัสดีค่ะคุณกวาง
ค่ะคุณแจ๊คคะวันนี้คุณแจ๊คมีเคสอะไรมาแชร์ให้กับพวกเราได้ฟังกันบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะแจ็คก็จะมาแชร์เคสที่เป็นภูมิแพ้นะคะ ก็คือแจ็คเอง เป็นแบบเป็นเองเลยนะคะวันนี้ก็จะมาแชร์เคสค่ะเพราะว่าเอ่ออาการภูมิแพ้ค่ะแจ็คอะค่ะเอ่อเป็นเป็นมาตั้งแต่เด็กอะค่ะแล้วก็เป็นมานานซึ่งอาการมันก็จะ
อืม ค่ะ
up level ขึ้นเรื่อยๆอะค่ะจากเดิมทีที่เป็นเอ่อแค่น้ำมูกไหลอย่างเงี้ยค่ะไอจามนะคะก็จะเพิ่มเป็นคออักเสบทอนซิลอักเสบ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม
ไซนัสอักเสบอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือการรักษาที่ผ่านมาก็คือทั่วๆไปเลยค่ะคุณกวางก็คือหาหมอทานยา
ค่ะ ค่ะ
ก็คือยายาก็จะมีติดบ้านเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นยาแก้ปวดยาแก้แพ้แบบง่วงแบบไม่ง่วงอย่างเงี้ยค่ะเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
อืม อืม อืม
ยาแก้อักเสบยาปฏิชีวนะคือคือยาจะมีติดบ้านก็คือเหมือนซื้อเองอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าอาการเยอะๆเราก็จะไปหาหมอหมอก็จะอัพ
ค่ะ
เขาเรียกว่าคือเพิ่มปริมาณยาแล้วก็เปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆเพราะอาการเราเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็คือก็คือรักษาอย่างนี้มาตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นภูมิแพ้อะ
อืม กี่ปี
เป็นอู้เป็นภูมิแพ้เป็นมาตั้งแต่เด็กเด็กแบบเล็กๆเลยอะค่ะเพราะเหมือนเป็นเด็กที่ร่างกายไม่แข็งแรง
อืม อืม
คือเคยไปโรงพยาบาลแล้วเห็นแบบ โอ พี ดี card ตัวเองอะค่ะเวลาไปหาหมออะค่ะ หนามากค่ะ
อืม
หนาแบบเป็นปึกอย่างนี้เลยอะค่ะก็คือประวัติการรักษามีตลอดก็คือพอโตมาก็
ค่ะ อืม
ก็เป็นมาเรื่อยๆอย่างที่บอกอะค่ะตอนเด็กๆก็จะเป็นแค่เป็นไข้น้ำมูกไหลอย่างเงี้ยค่ะพอตอนเราทำงานเนี่ย
ค่ะ
ก็พักผ่อนน้อยก็คือใช้ชีวิตใช้ร่างกายเปลืองมากเงี้ยค่ะ
อา ค่ะ
ก็เออเป็นภูมิแพ้เคยเคยไปตรวจเจาะเลือดอะค่ะที่หาว่าเราแพ้อะไรแล้วก็แพ้ระดับไหนเพราะเหมือนเหมือนช่วงที่มาทำงานกรุงเทพแรกๆอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะมลภาวะด้วยว่าตัวเองอยู่เชียงใหม่แต่คือเป็นภูมิแพ้เป็นมาตลอดเนี่ยค่ะก็คือไปไปเจาะเลือดหมอบอกว่าระดับของการแพ้ค่ะมีเอ่อสเกลมันเต็มห้าแพ้ฝุ่นแพ้อากาศเนี่ยก็คืออยู่ประมาณระดับสามระดับสี่แต่แพ้กุ้งเนี่ยระดับห้าเลยคือกินกุ้งตัวเล็กๆกุ้งฝอยจนถึง
อืม อืม อืม
lobster เนี่ยค่ะไม่ได้เลย
อืมค่ะ
ส่วนของแพ้กุ้งแพ้อาหารก็คือจะจะเป็นแค่แค่ผื่นค่ะผื่นขึ้นตามตัวเฉยๆ แต่แต่ที่เป็นแล้วแบบทรมานก็คือแพ้อากาศแพ้ฝุ่นคือเราจะจะจามจะไอ
ค่ะ อืม
น้ำมูกไหลน้ำตาไหลอยู่ตลอดคือ โรคภูมิแพ้คือมันไม่ได้เป็นอะไรร้ายแรงเลยนะคะคุณกวางแต่เราเป็นแล้วเราเรารำคาญตัวเองอะค่ะ
อืม แต่มันรำคาญเออค่ะ
ใช่ค่ะคุณกวางคือเป็นแล้วเหมือนใช้ชีวิตสะดุดคือจะไป
อืม
present งานจะอะไรอ้าวเดี๋ยวน้ำมูกไหลเดี๋ยวน้ำตาไหลอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เข้าใจเลยค่ะ
มันก็จะเป็นเหมือนเราใช้ชีวิตสะดุดอย่างเงี้ยค่ะก็คือรักษาก็คือเป็นก็ทานยาเป็นก็ทานยาจนมาเจออุมิเนี่ยค่ะก็คือทานช่วงแรกนะคะแจ็คเองเนี่ยก็จะทานวันละสองซองนะคะ
ค่ะ อืม
คือจากทุกทีเนี่ยค่ะเป็นไซนัสไซนัสอักเสบอะค่ะคุณหมอจะบอกเลยว่า เคสของของแจ็คเองอะค่ะเวลาล้างจมูกเนี่ยหมอก็ส่วนใหญ่หมอจะให้ล้างแค่วันละหนึ่งครั้งก่อนนอนหรือว่า
ค่ะ
หลังจากตื่นนอน แต่ของแจ็คอะค่ะหมอบอกว่าคุณอะควรล้างควรล้างจมูกอย่างน้อยวันละสามเวลา
โอ้โห
นั่นคือต้องพกน้ำเกลือขวดใหญ่กับสลิงไปที่ทำงานทุกวันหรือมีติดอยู่ที่ทำงานเป็นอุปกรณ์บนโต๊ะอย่างเงี้ยค่ะก็คือต้องคอยล้างจมูกตลอดอย่างเงี้ยค่ะเป็นถึงขั้นที่
ค่ะ
ถ้าเป็นเยอะเอ่อหมอก็จะต้องส่องแล้วก็ดูดหนองออกตรงที่มันอักเสบเนี่ยค่ะตรงไซนัสนะคะส่วน
อืม
ทอนซิลอักเสบคออักเสบเนี่ยผ่าตัดไปแล้วเพราะหมอบอกว่ามันยุ่ยเกินกว่าที่จะทานยาแก้อักเสบแล้ว ก็คือผ่าตัดทอนซิลออกไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือพอเป็นภูมิแพ้ค่ะอาการมันก็จะจะตาม
ค่ะ
step ของมันเนี้ยค่ะพอแต่พอหลังจากได้รู้จักตรงนี้แล้วก็ทานทานช่วงแรกอะค่ะวันละสองซองนะคะก็ทานต่อเนื่องมาประมาณสามเดือน
ค่ะ
ไม่ต้องล้างจมูกอีกเลยคือเราไม่มีอาการคัดจมูกหายใจฟืดฟัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีแล้วก็จากที่ที่บอกว่าเป็นบ่อยเป็นเยอะแล้วก็ทานยาบ่อยทำไมหมอถึงต้องเพิ่มปริมาณยาเปลี่ยนตัวยาเพราะว่าเดือนนึงอะค่ะจะเป็น
อืม อืม
จะเลือกเป็นค่ะว่าเดือนนี้จะเป็นคออักเสบหรือเดือนนี้จะเป็นไซนัสอักเสบถ้าเดือนไหนใช้ร่างกายเปลืองก็เป็นพร้อมกันเลยค่ะ
อืม อืม
ก็คือเหมือนกับเราเราอยู่ด้วยกับยาแต่พอมาเจออุเมียค่ะทานยาน้อยลงมากค่ะ
อืมค่ะ
ก็ค่ะก็คือแบบดีขึ้นมาเรื่อยๆพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ทานเพื่อเหมือนกับประคองฟื้นฟูทานวันละหนึ่งซองวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
อืม
ที่ผ่านมาล่าสุดคือด้วยความที่ว่า work from home แล้วเราเราไม่ได้ออกไปเจอเจอมลภาวะอะไรข้างนอกก็ ทานวันเว้นวันเงี้ยค่ะแต่ก็คือ work from home มาค่ะอย่างที่ทราบคือยิ่งทำงานเยอะพักผ่อนน้อยค่ะอาการเริ่มมาก็รู้สึกว่าระคายเคืองคอบาดคอ ก็ไม่คิดอะไรก็บอกเออก็ยังยังไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึกว่าอืมเหมือนกลืนน้ำลายแล้วรู้สึกว่าเจ็บเหมือนข้างในคอเรามันเป็นหนามอะค่ะแค่กลืนน้ำลายเราเรายังเจ็บเลย พอเช้ามาอีกวันนึงตื่นขึ้นมาคือเรารู้สึกมีเสมหะเราก็คือจัดการเอาเสมหะออกแต่สิ่งที่เห็นคือเลือดออกมาแบบ
อืม
เป็นยวงเลยอะค่ะ ที่เป็นเสมหะแล้วออกมาคือรู้สึกว่าคอนี่ระคายเคืองต้องเอาออกมาให้หมดแต่สิ่งที่ออกมาคือเลือดทั้งนั้นเลยอะค่ะแล้วก็จมูกนี่ก็คือคือคัดคัดจนแบบไม่ไหวก็เลยต้องแบบสั่งน้ำมูกเงี้ยค่ะ
อืม อืม
ผล <laughs> คือเต็มขอโทษนะคะที่ตอนนี้คือเป็นช่วงที่แบบยังไม่มีใครทานอาหารคือ ซิงค์ ตรงอ่างล้างหน้าค่ะคือมีแต่เลือดทั้งนั้นคือเห็นแล้วยังตกใจคือแบบ วันนี้จะไหวไหมอย่างเงี้ยค่ะคือตกใจแล้วแบบตกใจมากแต่ก็ตั้งสติอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เดินไปหยิบอูมิแล้วก็ทานพอทานเสร็จ
อืม
รู้สึกว่าอาการระคายเคืองคอค่ะก็ดีขึ้นก็พยายามก็พยายามจิบน้ำบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
น้ำมูกก็เริ่มหายก็เราก็พยายามจะเช็คดูว่า เลือดมันหายหรือยังก็เลยลองล้างจมูกดูเลือดก็ก็ลดลงอย่างเงี้ยค่ะพอก่อนนอนก็ทานอีกหนึ่งซองก็คือวันนั้นก็คือเพิ่มเพิ่มเป็นทานสองซอง
เออ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
คือเช้ามาอีกวันหนึ่งคือ มันหายไปหมดเลยค่ะ เหมือนแบบไม่เคยไม่เคยเป็นมาก่อนเลยซึ่งเมื่อวานคือแบบ
อืม ไม่มี ขึ้นเออ
ใช่ค่ะคือยังตกใจแล้วคือแบบ มันเห็นผลแบบไวมากเนี้ยค่ะแล้วก็คือ
เออ ค่ะ
คือแบบวันที่เป็นเยอะวันที่เลือดออกค่ะคืออย่างที่บอกว่ากลืนน้ำลายแล้วเจ็บดื่มน้ำเปล่าก็ยังเจ็บอย่างเงี้ยค่ะกลืนลำบากมากเงี้ยค่ะพออีกวันมาพอทานแล้วคือ เลือดไม่ออกแล้วแล้วก็ทานได้ปกติกลืนน้ำลายได้ไม่เจ็บอย่างเงี้ยค่ะซึ่งวันก่อนหน้านั้นเรายังทรมานอยู่เลยอะค่ะคืออย่างที่บอกว่าภูมิแพ้มันคือคือโรครำคาญของคนที่เป็นนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วคือทุกทีจากที่ต้องเลือกไปทานยาแต่นี่คือแจ็คเองอะเลือกที่จะหยิบหยิบอูมิ
มาทานเจล อ่าหยิบอูมิมาทานอา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือเป็นเป็นสิ่งที่มีติดบ้านคือเมื่อก่อนนี่ทานยาเยอะจนเอ่อยาพาราค่ะที่เป็นกระปุกหนึ่งร้อยเม็ดอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งก็ทานประมาณสามถึงสี่กระปุกไม่ได้ทานตามโดสที่หมอแนะนำนะคะทานครั้งละสี่เม็ด
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงเพราะทานแล้วมันไม่หาย แต่คือตอนนี้คือปวดปวดหัวรู้สึกว่าคือคนคนเป็นภูมิแพ้จะร่างกายมันจะอักเสบง่ายค่ะข้างในก็จะหยิบอูมิทานแทน
อืม ค่ะ อ๋อ
นี่ก็คืออยากจะมาแชร์เคสที่แบบเพิ่งล่าสุดเพิ่งเป็นเลยค่ะเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เองก็เลยบอก
ค่ะ อ๋อ
คนที่เป็นภูมิแพ้ก็คือเป็นอีกทางเลือกนึงอย่างเงี้ยค่ะที่แบบแทนที่เราจะกินยาเพราะว่าแจ็คเองเนี่ยก็ทานยาเรียกเรียกได้ว่าทานมามาทั้งชีวิตแล้วค่ะสี่สิบปีนี่คือแบบ
ค่ะ
โอ้ทานมาตลอดเนี่ยค่ะแต่คือตั้งแต่รู้จักอูมิก็คือรู้สึกว่าตับไตน่าจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่านะคะอันนี้นะคะก็เป็นเคสของภูมิแพ้นะคะจากที่ต้องทานยานะคะเยอะๆนะคะมา สี่สิบ ปีนะคะหลังจากที่ได้เจออูมินะคะชีวิตประจำวันนะคะการใช้ชีวิตดีขึ้นนะคะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับเคสนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.